สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมา รีวิวอีกแล้วนะคะ ก็อันนี้เขาไม่บอกนะคะว่าคืออะไรทุกคนน่าจะเคยเห็นตามเน็ตเป็นของเล่นเด็กนะคะ ของคนนี้หนูอยากได้มานะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมทุกคนคงรู้แล้วแหละ น้องก็คือ
พอแล้ว
บล็อกเอาไว้หมุนหมุนสนุกสนุกนั่นเองค่ะ มา unbox กัน แกะเลย เออชื่อ เอ้ย มันค่อนข้างหยิบยากเลยนะคะเพราะว่ามันแข็ง เอากรรไกรมาได้ไหมเนี่ยจะไม่เป็นไร โอ๊ย โอ๊ะ เห็นแล้วอ่ะ มันขาด ดูมันขาด โอ้นี่ทุกคนน่ะมันเจ๋ง ทุกคนมันเจ๋งมากเลยเดี๋ยวมาแกะกัน อืมเทปแกะยากนักฉีกก็เลย อืม วิชอบอ่ะทุกคนมันเจ๋งอ่ะ วิ เฮ้ยมันอย่างสวยเลยอันนี้เป็นพัดลมนะคะตรงนี้ อย่างนี้เดี๋ยวเอาสติกเกอร์ออกแป๊บนึง ค่ะแม่ ปิดแล้ว แต่หนูน่าจะลืมปิดไฟไอ้นี่ห้องน้ำ แป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นหมุนอย่างนี้ค่ะทุกคน เฮ้ยเขามีเขามีสีด้วยอ่ะ เฮ้ยทุกคนอาจจะไม่เห็นในกล้องเห็นปะ มันจะมีสีเหลืองหมุนตามน้องคนนี้เห็นไหมเห็นไหมสีเหลืองอ่ะ มันเจ๋งอ่ะ นอกจากอันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะมีลิ้นชักค่ะ อุ้ยลองลอกอันนี้ออกอุ้ยมันเป็นกระจก เฮ้ยดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่าทุกคนฝั่งนี้เจ๋งกว่า โอเคเรียบร้อยอันนี้เป็นกระจกที่มันกดอะไรได้เป็นกระจกอะที่กดได้นะคะนี่ มันใสเจ๋วเลยอะอันนี้ก็จะเป็นปลั๊กไฟ อืม ก็จะเป็นอันนี้แล้วอันนี้ก็จะเป็นกิ๊กกิ๊กอันนี้เป็นเหมือนว่า โอ้เป็นชั้นเก็บของที่น้องเขาจะดึงกลับเข้าไป นี่แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฟิชไฟ อันสุดท้ายชึบ อุ้ยทุกคนมันสนุกอะ เอ เอส เอ็ม อาร์ กันค่ะ เฮ้ยเขามีเสียงสปริงอ๋อลืม เอ เอส เอ็ม อาร์ อยู่ เขามีเสียงสปริงอ่ะ เขาก็คงต้องใช้สปริงไม่ใช้สปริงไม่รู้จะใช้ได้อะไร เป็นของเล่นที่น่ารักมาก จริงๆเป็นของเล่นเด็กแต่หนูชอบสุดๆ อ้าว ของเล่นชิ้นนี้สำหรับเด็กสิบแปดบวก สิบแปดยังไงอ่ะ มันสนุกนะ โอ้ แต่เหมือนของตั้งโชว์มากกว่าของเล่นเด็กอ่ะ แบบ ปิดปิดปิด แล้วก็แบบดูทีวี โอ้เหมือนทีวีจริงๆนะอันเนี้ย แล้วก็กดเปิดเปิดช่อง แล้วก็เปิดสวิตช์ไฟ เปิดไฟ ปิดไฟ เปิดไฟอย่างเงี้ย หนูไม่รู้แต่เขาเปิดเนี่ยเขาปิดนะ เพราะบ้านหนูช่างเขาติดสลับกันไปหมด สังเกตจากข้างหลัง เปิดอะจริงๆอะ ของพ่อหนูบอกให้เอานี้ขึ้น ปิดให้เอานี้ลง แต่อันเนี้ย เปิดให้เอาขึ้น เปิดให้เอาลง ปิดให้เอาขึ้นจ้า แปลกมาก อันนี้หนูชอบอันนี้ที่สุด เขาเป็นแบบชั้นอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ มันสนุกเหมือน fidget board แบบที่เป็นแบบเนี้ย แล้วหนูชอบอันเนี้ย แต่ว่าไม่รู้เขาเอามาทำไมอ่ะ มันแค่ปิ้วปิ้วปิ้วแค่เนี้ย แต่ หลุดอะน้องหนู พับชิ้นเดียวได้ทุกอย่างเลยเนาะเนี่ยมันสนุกมากอะ อันนี้หนูไม่รู้แปะตะกร้ายังไงนะคะ หนูดูก่อนเขามีตามที่บอกอะไรมา อืม ตามที่หนูบอกเลยก็อย่างแรกก็จะเป็นพัดลมอันนี้ อย่างที่สองก็จะเป็นสวิตช์ไฟ อันนี้ อย่างที่สามก็จะเป็นลิ้นชัก อันนี้ เออ อย่างนี้ แล้วก็ที่ห้าอันนี้เป็นตัวกิ๊กกิ๊ก อย่างที่หกจะ เอ้ยไม่ใช่อย่างที่สี่เมื่อกี้อย่างที่หกห้าจะเป็นทีวี อย่างที่หกจะเป็นอันนี้สวิช เสียงแบบดีเจอะ แต่ผมอาจจะยุ่งนิดนึงนะคะ เพิ่งอาบน้ำลงรีบลงมารีวิวให้ทุกคนเลย โอเคสำหรับการรีวิวครั้งนี้ก็จบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย